งานนี้ท้าให้เปิดหน้าออกมาเลย พวกผู้ใหญ่แอบหลังกวนตะวัน ใครจะโดดยื่นประกันรายต่อไป หลังพ่อมาอย่างแป๊ก ศาสดาสามนิ้วมาก็ยังช่วยไม่ได้ จากกรณีค่ะเมื่อวันที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมาศาลอาญาค่ะได้มีการอนุญาตให้ฝากขังตะวันและแฟรงค์ผลัดที่สาม หลังจากไต่สวนคำร้องขอฝากขังของตำรวจสน.ดินแดงแล้ว ปรากฏว่าการสอบสวนยังไม่แล้วเสร็จ หลังจากที่ครบกำหนดการฝากขัง นางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์หรือว่าตะวัน และนายณัฐนนท์ชัยมหาบุตรหรือว่าแฟรงค์ผู้ต้องหาคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งหกจากกรณีค่ะที่มีการไปบีบแตรแล้วก็พยายามที่จะแทรกเข้าไปในขบวนเสด็จ โดยตัวแทนของนายสุลักษณ์ศิวรักษ์หรือว่าสศิวรักษ์และนายอธิกิจแสวงสุขหรือว่าใบตองแห้งคอลัมนิสต์และสื่อสารมวลชนอิสระพร้อมกับเครือข่ายค่ะได้มีการเดินทางมายื่นคำแถลงต่อศาลอาญาเพื่อขอให้ศาลพิจารณาไม่รับฝากขังโดยมีทนายความค่ะทำการยื่นคัดค้านและก็ขอให้เบิกตัวผู้ต้องหาทั้งสองมาศาลสำหรับคำแถลงของนายสุลักษณ์ค่ะระบุว่าข้าพเจ้าสุลักษณ์ศิวรักษ์เนติบัณฑิตอังกฤษจากสำนักเดอะมิดเดิลเทมเพิลข้าเชื่อมั่นว่าโดยหลักแห่งนิติปรัชญาทุกคนจะต้องได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมและบุคคลจะต้องมีสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคอย่างเท่าเทียมกันการควบคุมกักขังที่ชอบด้วยกฎหมายจะต้องทำเพื่อป้องกันพยานอันตรายอันใดหรือว่าการหลบหนีเท่านั้นต้องมีการประกันอิสรภาพของบุคคลอย่างเคร่งครัดและจะตีความกฎหมายจำกัดสิทธิเสรีภาพเป็นหลักไม่ได้ในถ้อยแถลงของสศิวรักษ์ยังบอกอีกว่าข้าพเจ้าเห็นว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้เป็นเพียงผู้ถูกกล่าวหาที่พนักงานอัยการยังไม่ได้ฟ้องเป็นคดีต่อศาลและการต่อสู้ของทั้งสองคนนี้เห็นชัดว่าเป็นกรณีของการต่อสู้ทางความคิดไม่มีเหตุผลใดทั้งทางมนุษยธรรมและทางหลักกฎหมายที่จะควบคุมขังไว้ตามคำร้องของรัฐโดยขอให้ศาลได้ปล่อยทั้งสองตามอำนาจที่ศาลยุติธรรมมีอยู่เพื่อให้เขามีสิทธิ์ต่อสู้ทางความคิดและมีสิทธิ์ในการที่จะต่อสู้คดีอย่างเต็มที่และยังมีการทิ้งท้ายว่าหากผิดก็ลงทัณฑ์หากถูกก็ให้ยกฟ้องและให้ปล่อยโดยทันทีโดยพันตำรวจตรีธาราดลวงเจริญยศก็มีการอ้างข่าวว่าต้องมีการฝากขังตะวันและก็แฟรงค์ต่อเพราะว่ายังต้องมีการสอบพยานอีกสองปากและก็ต้องมีการรอผลตรวจวิดีโอจากห้องพิสูจน์หลักฐานและรับว่าผู้ต้องหาจะไม่สามารถไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานได้หลังจากการไต่สวนเสร็จจึงจะทำการนัดฟังคำวินิจฉัย จากนั้นค่ะศาลอาญาก็อนุญาตให้ฝากขังตะวันและแฟรงค์ผลัดที่สามหลังจากที่ทั้งสองนั้นได้มีการอดอาหารมาแล้ว ยี่สิบสาม วันทั้งนี้ค่ะนายสุลักษณ์ศิวรักษ์หรือว่าสศิวรักษ์และนายอธกิจแสวงสุขหรือว่าใบตองแห้งคอลัมนิสต์และสื่อมวลชนอิสระก็ถือว่าเป็นระดับผู้อาวุโสของสามนิ้วที่กลุ่มแกนนำหรือว่ากลุ่มกวนสามนิ้วให้ความนับถือเปรียบเสมือนเป็นศาสดาของกลุ่มกวนสามนิ้วเลยก็ว่าได้สำหรับนายสุลักษณ์ศิวรักษ์นั้นก็เป็นผู้ใหญ่ผู้อาวุโสคนหนึ่งค่ะที่มีการออกมาหนุนหลังกลุ่มกวนล้มสถาบันมีการออกมาประกาศเลยค่ะทั้งๆที่ตัวเองนั้นอายุก็เก้าสิบกว่าปีแล้วว่าเห็นด้วยกับการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองและก็ยังมีการออกมาเคลื่อนไหวสนับสนุนกลุ่มสามนิ้วร่วมกันทำกิจกรรมอาทิเช่นเดินทะลุฟ้าคืนอำนาจให้ประชาชนยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองเมื่อวันที่ห้ามีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่โดยนายสนธิลิ้มทองกุลเคยมีการกล่าวถึงสศิวรักษ์เมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกว่า มาตราหนึ่งหนึ่งสองนั้นคุณสุลักษณ์รู้อยู่แก่ใจเพราะตัวเองโดนดำเนินคดีเหมือนผมซึ่งโดนดำเนินคดีในมาตราหนึ่งหนึ่งสองแต่ต่างกันตรงนี้ผมสู้ด้วยตัวเองไปตามกระบวนการยุติธรรมซึ่งผมบริสุทธิ์ใจศาลชั้นต้นยกฟ้องศาลอุทธรณ์พิพากษาจำคุกสองปีและศาลฎีกายกฟ้องแต่คุณสุลักษณ์ศิวรักษ์ที่ตัวเองกับสาวกชอบนักอุปโลกว่าเป็นปราชญ์สยามใช้วิธีลัดจริงๆแล้วก็เป็นคนขี้ขลาดตาขาวถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งในหลวงรัชกาลที่สิบทรงพระเมตตายกโทษให้ทั้งยังทรงโปรดเกล้าให้นายสุลักษณ์เข้ามาเฝ้าเป็นการส่วนพระองค์เสียด้วยซ้ำนายสนธิกล่าวอีกว่านายสุลักษณ์ย่อมรู้ดีว่าสิ่งที่กลุ่มกวนสามนิ้วซึ่งผลักดันโดยบุคลากรของพรรคก้าวไกลที่เป็นอดีตพรรคอนาคตใหม่นำโดยนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจทำอย่างนั้นและที่ผ่านมาถูกดำเนินคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่นั้นยกตัวอย่างเช่นสิ่งที่หยกเขียนบนพื้นซึ่งเป็นข้อมูลเท็จเกี่ยวกับเหตุการณ์ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า นั้นมิได้เป็นการแสดงความคิดเห็นอย่างสุจริตหรือเป็นการพูดถึงข้อเท็จจริงอันปราศจากอคติหรือกล่าวในเชิงวิชาการแต่เป็นการใส่ร้ายป้ายสีโป้ปดมดเท็จแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นหนึ่งในสามสถาบันหลักของชาติโดยข้อมูลอันเป็นเท็จเป็นการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพอย่างรุนแรงไม่ใช่หยกเพียงคนเดียวแต่เป็นกลุ่มสามนิ้วกลุ่มทะลุวังกลุ่มทะลุแก๊สเยาวชนปลดแอกและกลุ่มต่างๆทั้งหมดที่เชื่อมโยงกับกลุ่มคนพวกนี้ทั้งนี้ค่ะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มีการตั้งข้อสังเกตว่า หลังจากฝากขังครบผลัดที่สามแล้วก็อาจจะมีฝากขังต่อไปที่ผลัดที่สี่ เพราะถ้าหากเป็นคดีที่อยู่ในอำนาจของศาลจะฝากขังได้สี่ผลัด ผลัดละ สิบสอง วัน และหากจำเป็นต้องขังเกิน สี่สิบแปด วัน ย่อมขอได้อีก รวมแล้วไม่เกิน แปดสิบสี่ วัน โดยฝากขังในแต่ละครั้งได้ครั้งละ สิบสอง วัน ทั้งหมดไม่ว่าจะอยู่ในอำนาจของศาลแขวงหรือศาลจังหวัด ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าติดตามค่ะว่า จากนี้ใครกันที่จะโดดเข้ามาคัดค้านการฝากขังในผลัดต่อไป และมีการจี้ให้ประกันตัวแฟรงค์กับตะวัน เพราะที่ผ่านมาขนาดพ่อของตะวันและพ่อของแฟรงค์มาเอง ก็ยังไม่สามารถที่จะช่วยได้ และสุดท้ายค่ะ ทั้งสองก็หายไปไม่มาอีกเลย จนทำให้สศิวรักษ์และนายอธกิจหรือว่าใบตองแห้งต้องมาออกหน้าในรอบนี้ แต่สุดท้ายแล้วก็ยังช่วยไม่ได้ แต่สิ่งนี้นะคะก็สะท้อนให้เห็นว่าผู้ใหญ่คนไหนบ้างที่อยู่เบื้องหลังหนุนกลุ่มผู้กระทำความผิดนี้ คาดว่าในรอบหน้าค่ะเหล่าบรรดาผู้ใหญ่ที่หลบอยู่หลังตะวัน คงจะแสดงตัวออกมาเพิ่มขึ้นเร็วๆนี้แน่นอน